สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับยายดวนคือเก่าเนาะพี่น้อง มาพบมาพ้อกันแต่ละมื้อ ยายดวนก็เอาแต่เรื่องผีเรื่องสางมาเล่าพี่น้องฟัง แต่ว่าทุกเรื่องทุกคลิปที่ยายดวนเล่าพี่น้องฟังนี่ มันเป็นเรื่องราวจากอีพ่อ จากอีแม่ จากญาติพี่น้อง แล้วก็คนรอบข้างของยายดวนเป็นคนเล่าให้ฟัง กับมันเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงกับยายดวน ยายดวนก็เลยเอามาเล่าพี่น้องฟัง คือกันกับเรื่องนี่ล่ะ เรื่องนี้ยายดวนสิเล่าพี่น้องฟัง มันเป็นเรื่องราวที่เกิดจริงกับยายดวน กับหมู่ยายดวน ย้อนหลังขึ้นไปประมาณ 9 ปีพี่น้อง ปีนั้น คนนิยมปลูกมันสายพันธุ์ระยอง 9 สายพันธุ์ระยอง 9 นี่ น้ำหนักมันได้ แป้งมันดี บัดนี้คนก็นิยมปลูก แต่ว่ามันสิมีนายทุนเอามาปลูกก่อน คือว่าคนจังหวัดร้อยเอ็ด อำเภอโพธิ์ไชย เขาเจ้ามาปลูกมัน เขาเจ้ามาเช่าที่ปลูกมันประมาณ 2,000 ไร่ บัดนี้ คนอยู่บ้านยายดวนนี่ แบบว่าสวนมันเขาเจ้ามันติดแดนกัน กับยายสมหมาย ยายสมหมายนี่ เป็นนายทุนนั่นล่ะ ที่เขาเจ้ามาเช่าที่ปลูกมัน เขาเจ้ากู้มันออกนี่ คนอยู่บ้านยายดวนนี่ก็สะออนบัดนี้ มาเว้าอยู่บ้านบัดนี้ว่า โอ้ หัวมันยายสมหมายใหญ่ใหญ่ หัวมันระยอง 9 สายพันธุ์มาใหม่ เพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะ บัดนี้ ยายดวนกับหมู่ได้ยินก็เลยว่า หลายบ่ โอ้ย หลาย หลายไร่มันเขาเจ้า บัดนี้เขาเจ้าสิขายลำเด้ เขาเจ้าขายจั่งใด ขายลำละบาท โอ้ย ก็เลยเว้ากับหมู่ เป็นตาไปซื้อบ่เฮาลำละบาท เอ้า ซื้อก็ซื้อตั๋ว หมู่เลยว่า ไปซื้อเลย คันว่ามัน หัวมันดก น้ำหนักมันได้น่ะ ว่าซั่น คันน้ำหนักมันดีนี่ไปเลย บัดนี้ก็เลยเว้ากัน ไปก็ไปเฮา ว่าซั่น ก็เลยถามเจ้าของสวนไร่ติดกันกับยายสมหมายหั่นล่ะ ก็เลยว่า ลุง ทางมันไปเส้นใด ลาวก็เลยว่า หมู่โตไปนี่ หมู่โตพ้นจากบ้านน้อยไปเนาะ ผ่านบ้านน้อยก็สิไปเจอเส้นทางสี่เส้น แต่ว่ามันเป็นทางหินลูกรัง ทางงาม ทางสะดวกสบาย เพราะว่ามันเป็นทางการเกษตร แบบว่าเขาตัดเส้นนั้นลัดใส่เส้นนี้นี่แหมพี่น้อง หมู่โตขี่มอไซค์ไปนี่ โอ้ย บ่โดน คราวเดียวก็ฮอด เพราะว่ามันทางสบาย ว่าซั่น บัดนี้ ก็เลยพากันเว้ากันว่า ไปเนาะเฮามื้ออื่น พอดีฮอดมื้ออื่นมาเลยพากันไป ไปนี่บ่แม่นไปแต่เช้าเด้พี่น้อง ไปตอนบ่าย ตอนบ่าย 2 โมง บัดนี้พากันไป ไปฮอดทางสี่เส้น ทางทางใดน้อ บัดนี้เว้ากัน เฮาก็ลืมถามเนาะ ถามว่ามันเป็นไปเส้นซ้ายหรือเส้นขวา มันมีทางสี่เส้น บัดนี้หมู่ก็เลยว่า เอ้า กูว่าไปเส้นกลางนี่แหละ ทางซ้ายมือนี่ ไปก็ไป ว่าซั่น บัดนี้พากันขับรถไป คันเฮาบ่จักทางนี่ เฮาไปถามคนก็ได้ ค่าเขาเจ้ากู้มัน เขาเจ้าหยอดน้ำกรด ว่าซั่น หยอดน้ำกรดสวนยางแหม บัดนี้ไป บ่พ้อคนจักคนพี่น้อง ขี่รถไปเรื่อยๆ บัดนี้ไปเห็นคนอยู่ข้างเถียงนา เป็นผู้ชายเนาะ เขาเจ้าใส่เสื้อสีชมพู เดี๋ยวเห็นแวบๆ ก็เลยจอดรถ เอิ้นเขาเจ้าก็บ่เว้านำดอก ก็เลยตัดสินใจย่างไป โอ๊ย เขาสิมีหมาบ่น้อ เฮาไปเป็นตาย้านแท้ ว่าซั่น โอ๊ย มีบ่มีก็ไปแม่มันโลด ยายดวนเลยว่า มันบ่กัดดอก คันมีก็ได้ ว่าซั่น ก็เลยย่างเข้าไป ก็เลยถาม ให้ข้อยถามเจ้าแหน่ ไสทางไปไฮ่ยายสมหมาย ว่าซั่น เอ้า หมู่เจ้าเพิ่นกายมาอีหยัง พู้นมันอยู่พู้น หมู่เจ้าเห็นบ่ทางสี่เส้นน่ะ มันอยู่ทางขวามือเส้นกลาง ว่าซั่น โอ้ย ตุข่อยเห็นอยู่ ตุข่อยว่ามันเส้นนี้ กลับขึ้นมาพี่น้อง กลับขึ้นมาบัดนี้ ก็ไปเด้อบัดนี้ ไปเส้นกลาง ไปตรงลิ่ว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 ไป ไปตำไฮ่ยายสมหมายบัดนี้ คนกำลังกู้มัน คนงานหลายๆ เนาะ ก็เลยว่า แม่นไฮ่ยายสมหมายบ่นี่ แม่นอยู่ อันหมู่ข่อยสิมาซื้อลำมันเด้ หมู่เจ้าสิปลูกจักไร่ โอ้ย ปลูกบ่หลายดอก หมู่ข่อยปลูกผู้แค่ผู้ละ 7-8 ไร่ ก็เลยว่าจั่งซี้ล่ะ เออ คันส่ำนี้หมู่เจ้าซื้อไปโลด จักผู้ละ 2,000 ลำ เพิ่นว่าน่ะ บัดนี้ก็เลยซื้อ อันนี้ก็บ่ฮู้จัก จักสิพอบ่พอ เขาเจ้าบอก ก็เลยออกกัน ออกเงินกันละคนละครึ่ง ก็เลยซื้อ บัดนี้ก็เลยว่า หมู่ข่อยสิเมือเด้อ มื้ออื่นหมู่ข่อยจั่งสิมาตัด มันสิค่ำทางเมือ เออ ว่าซั่น หมู่เจ้าเอารถไถมาพร้อมเลยเด้อ ว่าซั่น โอ๊ย เอามาบ่ได้ดอก ก็เลยว่าจั่งซี้ล่ะ ให้ข่อยมาตัดเบิ่งซะก่อน บัดนี้เว้าแล้วล่ะ ตกลงราคากันแล้ว ก็มาเด้บัดนี้ บัดนี้ค่ำไวไวยามมื้อแลงพี่น้อง เวลานั้น พากันขี่รถมาบัดนี้ ตะเว็นก็เริ่มสิตกดินล่ะ จนว่าแดงตะเว็นนั่น พอดีขี่มา มาฮอดกกจิกใหญ่ รถดับ มอเตอร์ไซค์ดับพี่น้อง เอ้า รถซะมาดับ ยายดวนว่าน้ำมันมันสิเบิด กูเติมแล้วเต็มถัง ยายดวนเว้ากับหมู่ ก็เลยเปิดฝาถังน้ำมันเบิ่ง น้ำมันยังเต็มถังอยู่ ห้วย มันคือบ่ติดบัดนี้ หมู่ก็เลยว่าเอาจั่งซี้ กูสิยู้ให้มึงสตาร์ท ก็เลยเข็นรถออกมา เข็นรถออกมาผ่านกกจิกใหญ่ออกมา ก็มาสตาร์ท สตาร์ทจั่งใดก็บ่ติด มันก็ซุยู้รถอยู่หั่นล่ะ แต่ว่ายู้ไปเทื่อละก้าวสองก้าวจั่งซี้แหม แฮงผู้หญิงบ่ล่ะ มันก็สตาร์ทบ่ติด ก็เลยพากันยืนเว้ากันว่า ห้วย มันก็แฮงค่ำเด้ว่าซั่น เฮ็ดจั่งใดว่าซั่น ห้วย เฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ดตั่ว คนก็สิบ่ผ่านมาอยู่บ่ เลยว่า ก็บ่มีผู้ใดผ่านมาพี่น้อง มันก็ตะเว็นก็สิเริ่มค่ำลงแล้ว บัดนี้ก็เลยว่า เอาจั่งซี้ซะ ให้มึงสตาร์ทใหม่ กูสิยู้ ก็เลยสตาร์ท สตาร์ทก็ดังตับตับอยู่ บัดนี้ได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์ คนบิดมอเตอร์ไซค์ สตาร์ทมอเตอร์ไซค์นั่นแหม อยู่ข้างหลัง ดีใจแล้วบัดนี้ เฮ้ย เสียงมอเตอร์ไซค์เด้ว่าซั่น แต่ว่ามันบ่แม่นเสียงมอเตอร์ไซค์อันขับแล่นเด้ว่าซั่น คือจั่งเสียงมอเตอร์ไซค์อยู่กับที่นี่ว่าซั่น เว้ากันนั่น ก็เลยหันไปพร้อม ก็เลยหันหลังนั่น ไปเห็นเด็กน้อยวัยรุ่น ใส่ชุดทหาร เป้ทหารพายแหม พายเป้ทหาร สตาร์ทมอเตอร์ไซค์อยู่ซื่อกกจิกใหญ่พี่น้อง ก็เลยดีใจบัดนี้ ก็เลยว่า ห้วย ไปเฮาจูงมอไซค์กลับไปหามัน ให้มันเบิ่งให้ว่าซั่น บัดนี้พอแต่เว้าแล้วก็เลยหันหน้ากลับขึ้นมา ให้มันยู้มอเตอร์ไซค์ ยายดวนก็สิอวยมอไซค์ขึ้นมา ก็บ่โดนเด้พี่น้อง อวยมอไซค์ขึ้นมา อวยมาแป๊บเดียว มันบ่มีเด็กน้อยใส่ชุดทหารอยู่ฮ่มจิกบัดนี้ ห้วย มันไปไสคือไปไวแท้ ก็คือบ่ได้ยินเสียงมันสตาร์ทมอเตอร์ไซค์ ได้บอกกัน คันว่ามันขับรถนี่มอเตอร์ไซค์คือจั่งบ่ได้ยินเสียงว่ามันขับไป งงพี่น้องบัดนี้ พากันเหลียวเบิ่งหน้ากัน ว่า คันว่าเป็นคนนี่ มันต้องขับมอเตอร์ไซค์เด้เนาะ มึงว่าบ่ ว่าซั่น เออ กูก็ว่าคือมึง เว้ากัน เหลียวเบิ่งหน้ากันบัดนี้ โค้งมอเตอร์ไซค์กลับคืนแล้วบัดนี้ บัดนี้หมู่ก็เลยว่า มึงสิให้กูยู้ติ ว่าซั่น เอ้า มึงก็ยู้ตั่ว มึงขับรถบ่เป็น กูสิเป็นผู้ขับ โอ้ย อีนี่ก็ได้ เพิ่นว่า เว้าได้คำเดียวนี่ล่ะ เอ้า มึงสิเฮ็ดจั่งใดซั่นน่ะ มึงก็มาขับซั่นน่ะ กูสิไปยู้ ยายดวนเลยว่า ยายดวนเว้าซื่อดอก แต่ว่ามันได้ท่ายายดวนแม่นบ่ล่ะ เพราะว่ามันขับรถบ่เป็น หมู่นั่น บัดนี้ยายดวนก็เลยสตาร์ทรถ มันบ่ทันได้ยู้ดอก รถติดพี่น้องบัดนี้ รถติด บ่รถติดปุ๊บมันเต้นขึ้นข้างหลังเลย หมู่นั่น มึงบิดเร็วๆ เพิ่นว่าไป ไป ว่าซั่น ยายดวนก็บิดมา <coughs> แบบชนิดว่ามันบ่หันใจพุ้นล่ะ มาฮอดบ้าน ก็เลยเว้ากัน มึงว่าคนหรือผี เพิ่นว่า ยายดวนก็เลยว่า โอ้ย กูก็ว่าผีพู้นแหล้ว เป็นแบบนี้ ยายดวนว่า เฮ็ดจั่งใดเฮาสิไปเอาลำมันมื้ออื่น โอ้ย ไปเอาแต่เช้ากลางเว็นบ่เป็นหยังดอก ยายดวนเลยว่า บัดนี้ก็เลยพากันนอน นอนตื่นยามมื้อเช้ามา ก็เลยว่า มึงว่าเอารถไถไปนำบ่ เออ กูว่าเอาไปนำ แต่ว่าเฮาไปนำนี่ คันเฮาตัดสองคนนี่ มันสิบ่แล้วง่ายเด้ เอา เฮาก็จ้างบักสมมันพร้อมหมู่เฮาว่าซั่น มันขับรถไถใหญ่ แล้วมันก็มีอีเล่อใหญ่ ให้มันจ้างมันซอยว่าซั่น ตัดซอย ว่ากูว่าบ่แล้ว ยายดวนเลยว่า บ่แล้ว เฮาก็จ้างคนงาน ยายสมหมาย ตัดซอย ขึ้นซอยว่าซั่น เอา เอาว่าซั่น ยามมื้อเช้ามา พากันมา มาบัดนี้ก็เลยบอกว่า เออ มึงไปแก่ลำมันให้กูเลยเด้อ แล้วมึงก็ตัดลำมันซอยตัวกูพร้อม โอ้ สูสิตัดแล้วติ บ่มันหน่อยลำตั้ง 4,000 ลำ กูก็สิจ้างลูกน้องยายสมหมายตัดซอยว่าซั่น เออ ไปก็ไป มันว่า เอาพากันไป ผ่านกกจิกพี่น้อง ก็ขนคิงลุกเด้ ผ่านกกจิกใหญ่กกนั่น บ่เหลียวเบิ่งฮอดกกจิกเด้ บ่เหลียวเบิ่งเลย บัดนี้ก็ไปฮอด รถไถก็แล่นนำหลัง ไปฮอดสวน ไปฮอดก็ไปตัดลำมัน ก็เลยว่า ก็เลยเว้านำลูกน้อง ลูกน้องยายสมหมายล่ะว่า หมู่เจ้าตัดซอยข้อยเด้อ ข้อยสิจ้างหมู่เจ้า ก็เลยว่า เอาสิ ข้อยสิจ้างหมู่เจ้า ละ 350 ก็เลยว่าจั่งซี้ บัดนี้ โอ้ย เห็นเงิน 350 ก็อันตกลงเลยบัดนี้ เอ้า เฮามาตัดลำมันเอาเงินซะก่อนเนาะ ว่าซั่น เขาเจ้าตัดซอยห้าคน ตัดซอยห้าคนแล้ว แล้วก็ขึ้นซอยพร้อมเด้ เอาตอกไปมัดพร้อม ตอกมัด แต่ละ 20 ลำ เป็นมัดเป็นมัด แล้วก็แบกขึ้นใส่รถอีเล่อรถไถใหญ่นั่น พอดีเลยเบิ่งแหน่ กับอีเล่อรถไถน่ะ พอดีเลยบองขึ้นจักหน่อย บัดนี้มันค่ำแม่นบ่ล่ะ ซั่วสิขึ้นแล้ว พอดีค่ำ ค่ำแล้วก็ประมาณ 18 นาฬิกากว่า ขับรถออกจากไฮ่ ยายดวนเป็นผู้ขับมอไซค์ออกก่อน ออกก่อน บักสมมันขับรถไถนำหลัง มานี่ แต่ว่าก็บ่ได้มาหนีจากมันดอก ก็ค่อยๆ มานำกันล่ะ แต่ว่ารถยายดวนออกก่อนมอเตอร์ไซค์ บัดนี้ก็บ่ได้หันหลังเด้ ก็มีแต่ขับมา ก็ว่ามันขับนำก้นเนาะ บัดนี้มาฮอดกายกกจิกใหญ่ จนสิลง แบบว่าลงมันมีหลุมแม่นบ่ล่ะ ฮ่องหลุม ก็เลยว่า เอ้า กูบ่เห็นอันแสงไฟรถไถบักสมมาเด้ ว่าซั่น หมู่ว่าน่ะ ก็เลยหันหลังกลับไปเบิ่ง บ่มีรถไถบัดนี้ ห้วย มันคือนานมาแท้ บัดนี้ก็เลยขี่กลับขึ้นไป ไปบ่ทันได้ฮอดไสดอก รถไถมา รถไถมันก็ขี่มาบัดนี้ มาก็ตามหลังมาเรื่อยๆล่ะ จนมาฮอดบ้าน มาฮอดบ้านบัดนี้ มันก็เลยว่าให้บักสมนั่น สูนี่ปานหมาเนาะ เพิ่นว่า ขับรถออกหน้านี่บ่เบิ่งกูเลย เอ้า กูก็ว่ามึงขับมาตามหลัง ยายดวนเลยว่าจั่งซี้ล่ะ ขับมาตามหลังอยู่นั่นแหล้ว มึงฮู้บ่ว่ามาฮอดกกจิกใหญ่กกนั่นน่ะ ลำมันมันพังลง มันว่า อันที่บองน่ะแหม ที่บองเป็นไม้บองขึ้นแล้วเฮาลำมันบองไว้บ่ให้ลำมันตกน่ะแหม ลำมันมันหัก อันไปปลาย ทั้งหลังรถไถนั่น หักลง บัดนี้โคนอันมัดลำมันก็ตกลงไป กูก็เลยจอดรถ กูก็เลยสิเอาลำมันขึ้น ดีตั้งแต่มีเด็กน้อย ทหารเกณฑ์ ผู้ดีจักมันมาแต่ไส เพิ่นว่า อันกูกำลังสิอันโตนลงจากรถไถนั่นล่ะ กูเห็นมันอยู่ท้ายรถไถกู กูก็เลยบอกมันเอาลำมันขึ้นซอยกูว่าซั่น ยายดวนก็เลยว่า เอ้า มันเอาขึ้นซอยมึงบ่ โอ้ย มันเอาขึ้นซอยกูเด้ มันดี มันรู้จักความ เพิ่นว่า ใส่ชุดทหาร พายเป้กับมอเตอร์ไซค์ บัดนี้เอาขึ้นซอยกูจนแล้ว อันมึงบ่ถามมันติว่ามาแต่ไส บ่ กูบ่ได้ถามมันเด้ กูก็ฟ้าวเอาลำมันขึ้น บัดนี้มึงฮู้บ่ว่าซั่น กูเอาลำมันขึ้น มันก็เอาขึ้นซอยกู บัดนี้กูว่าสิหันไปเว้านำมัน ว่าสิไปขอบคุณขอบอกขอบใจมันนั่นล่ะ กูหันไป มันบ่มีมัน บ่มีเด็กน้อยใส่ชุดทหาร มอเตอร์ไซค์ก็บ่เห็น กูก็แปลกอยู่ว่าซั่น บัดนี้กูก็เลยว่า เฮ้ย มันจูงรถไปสตาร์ทอยู่หม่องอื่นบ่ คันว่าสตาร์ทอยู่หม่องอื่น มันบ่ได้ยิน มันว่า มึงย้านบ่ว่าซั่น โอ้ย ทีแรกกูก็บ่คิดหยังแหล้ว บัดกูขับรถมา ขับรถไถมา กูก็คิดพร้อมเด้ กูคิดว่า ตอนมาเอาลำมันขึ้นให้กู ซอยกู แล้วก็ตอนอันมันยกลำมันขึ้น อันมึงเห็นหน้ามันบ่ มันบ่เห็นเด้ มันมืด บัดนี้เอายกขึ้นซอยกูจนแล้ว กูก็เลยสิหันหน้าไปขอบคุณขอบใจมัน มันบ่เห็นคน นี่ล่ะ กูขับรถมา กูคิดว่ามันผีบัดนี้มันว่า โอ้ย กูก็เร่งรถไถ อีห่ามึงเอ้ย เร่งรถไถ คือจั่งมันช้าว่าซั่น มันว่า ช้า ช้า บัดนี้มึงย้านบ่ ยายดวนถาม โอ้ย กูย้านเด้ ขับรถมากูจนย้าน บัดนี้กูก็สูนให้สูพร้อม สูบ่ท่ากู มันว่าน่ะ จนว่าเอาลำมันลงคุยกันน่ะ จนแล้ว บัดทีนี้ เจ้าของสวนมันที่อยู่แดนกันนั่น กับยายสมหมายนั่น ลาวก็เลยย่างมา ป๊าด คือได้หลายแท้ลำมัน ลาวถาม ก็เลยว่าได้หลายอยู่ โอ้ ข้อยจ้างเขาเจ้าตัวตัดซอย ก็เลยว่าจั่งซี้ โอ้ มาค่ำอยู่เนาะ ว่าซั่น ก็เลยเว้าลาวฟังว่ามาค่ำเห็นเด็กน้อยใส่ชุดทหาร เป้ลายทหาร บัดนี้ลาวก็เลยเว้าให้ฟัง ลาวว่า โอ้ย แต่หลายปีแล้วเด้ มันมีเด็กน้อยทหาร พ่อแม่เขาเฮ็ดไร่ดง บัดนี้มันสิเข้ามาหาพ่อกับแม่มัน แต่ว่ามันคนโซนทางเฮา คนอีกบ้านอื่น บัดนี้มันอุบัติเหตุ มันไปตำกกจิกใหญ่ มันตายโหง ตายกับที่เลยว่าซั่น บัดนี้คนก็เห็นดูเด้ แต่ว่าส่วนมากนี่สิเห็นคนแปลกหน้า พวกใดสิแบบว่าใหม่ๆ คือจั่งหมู่โตไปนี่ เห็นโลด ลาวเว้านะ บัดนี้ยายดวนก็เลยว่า โอ้ย ข้อยสมาย้านแต่ขนคิงลุก ข้อยคิดพ้อ คิดพ้อมื้อมอเตอร์ไซค์ข้อยนั่นล่ะ มอเตอร์ไซค์ข้อยมันดับ โอ้ย สูบ่ได้ไปเอาอีกดอก สูมีพันธุ์ลำมันแล้ว สูซื้อมานี่กองอยู่นี่เด้ สูก็ปลูก สูก็รักษาเอา ลาวว่า บัดนี้ปีรุ่นมานี่ สูก็เอาของสูเฮ็ดพันธุ์ สูบ่ได้ไปเอาดอก ว่าซั่น ลาวว่า พี่น้อง ก็แม่นความลาวเด้บัดนี้ ปีหลังมาก็เอาซุมนี่ล่ะเฮ็ดลำมัน เอาพันธุ์นี่ล่ะ ปลูกต่อพี่น้อง นี่ล่ะ ยายดวนเลยมาเล่าพี่น้องฟังว่า มันเป็นผีทหารเกณฑ์หลอก อันนี้เห็นอีหลีกับตาพี่น้อง ก็เลยมาเล่าพี่น้องฟัง คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนเนาะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้ยายดวนก็ลาไปก่อนพี่น้อง สวัสดีค่ะ